น้องเบสคำสิงครับ สวัสดีครับ เนี่ยได้กินอะไรปะ
เนื้อหอมเนื้อหอม
เออคนมันหอมมาก คนมาขายขนมจีบเยอะปะ
ดี เอ็ม มาอย่างเงี้ยมี
เป็นคนในวงการ
วุ้ยวุ้ยคอนเทนต์แล้วค่ะเอายอดวิวแล้ว
ไม่ แต่จริงๆเจอพี่ครั้งแรกตอนไหน
ตั้งแต่อนุบาลเลยเด็กๆเจ็ดสีคอนเสิร์ต
ไปไหนก็ไปไป
ตอนนี้มีผู้ชายมาจีบอะ เขาอยากคุยกับพ่ออยากแนะนำตัว
ผมจะจีบน้องเบสได้ไหมเนี่ย
หยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไปก่อน
น้องเบสคำสิงครั
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย เนี่ยได้กินอะไรปะ
เนื้อหอมเนื้อหอม
เออคนมันหอมมากเขาเรียกว่าสาวโสดสาวแซ่บ
สาธุค่ะ
ณตอนนี้คือเอาจริงคนมาขายขนมจีบเยอะปะ
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยเอาดีๆยังไม่พร้อมพักไว้ก่อนเรื่องผู้ชาย
พักก่อน ใช่
ไม่เอาเลยทำอะไรอยู่
ตอนนี้ทำ YouTube แล้วก็ถ่ายละครค่ะ
เออ โฟกัสเรื่องครอบครัวก่อน
ตอบเหมือนดาราเลยนะ
ไม่ตอบดารา
ดี เอ็ม มาอย่างเงี้ยมีแต่ว่าไม่ได้ตอบ
กระซิบสิเป็นคนในวงการปะ
วุ้ยวุ้ยคอนเทนต์แล้วค่ะเอายอดวิวแล้ว
ไม่ ไม่กระซิบนี่เป็นคนในวงการ
ไม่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 
คนธรรมดาเหรอ
น่าจะแบบบางคนรู้จักอะไรเงี้ย
ก็เป็นคนมีชื่อเสียงเป็นอินฟู
เออ
อ่าไม่เขาทักมาเขาทักว่ายังไงทักครับฮัลโหลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ล่าสุดที่มีก็เหมือนไปเจอหนูที่แบบที่ที่หนึ่งหนูไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็บอกเอ้ยวันนั้นเจอที่นี่นะอะไรเงี้ยเออเขาทักแบบเนี้ย
แล้ว ถ้าจะมาจีบนะควรที่จะต้องเป็น feel ไหน
ควรเออควรควรเห็นหน้ากันก่อน
ไปหาที่บ้านกดกิ่งเบสเห็นหน้าแต่อาจจะไม่เจอเบสอาจจะเจอพ่อเบสแทนเออ
ไม่ต้องขนาดนั้น ไม่ต้องขนาดนั้นแบบเคยร่วมงานหรือเป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนหรืออะไรเงี้ย
เออ
ได้
จริงๆเราเราเราเจอกันตอนนั้นที่เรา
โอ้สามสี่ปีที่แล้ว
ตอนนั้นก็คือดังแล้วนะจริงๆนะหนูเป็น YouTube
ตอนนั้นทำ YouTube
แต่จริงๆเจอพี่ครั้งแรกตอนไหน
ตั้งแต่อนุบาลเลยเด็กๆเจ็ดสีคอนเสิร์ต
ไปไหนก็ไปไป เอาดีๆสิมันเจอตอนอนุบาลอะไร
ไม่จริงๆหนูเคยไปเจ็ดสีคอนเสิร์ตกับพ่อแล้วก็มีพี่ซีด้วย
พ่อไปทำอะไรเจ็ดสีคอนเสิร์ต
ก็พ่อเล่นละครให้ช่องเจ็ดไงตอนนั้นแล้วก็ไปร้องเพลงไปอะไรเงี้ย
พ่อไปร้องเพลง
ได้
พ่อคุยให้รู้เรื่องก่อนแล้วค่อยร้องเพลง นะ
เคยเจอพี่ซีตั้งแต่เด็กมากเลยเด็กมากๆ
รู้แล้วรู้แล้วอ๋อเจอตอนนั้นเอาจริงขอบคุณมากเลยจากใจเลยว่าจริงจริงๆอ่ะพี่อยากคุยกับเบสตั้งนานแล้วโดยเฉพาะเนี่ยเร็วๆที่ผ่านมาเนี่ยนะนี่แม่มาด้วยนะวันสงกรานต์อย่างนี้เลยนะแบบเลื่อนเลื่อน
โอ้ ทำไมอ่ะคือคืออะไรหมายถึงว่า
เฮ้ยมันมันแซ่บอ่ะมันเซ็กซี่ตอนที่ไปเล่นสงกรานต์หนูใส่เสื้อสีขาวอ่ะ
อ่ะใช่ใช่ใช่
เออมันเป็นเสื้อแขนกุด
ใช่เหรอเซ็กซี่เหรอ
พี่เป็นคนแพ้คนใส่เสื้อกล้ามใส่เสื้อแขนกุดมากเลยอ่ะ
ปกติมากเลยนะหนูใส่อ่ะ
คือตอนที่พี่เจอเบสอ่ะมันจะเป็นอีกเวนึงตอนนั้น
อ๋ออันนั้นหนูไปเวิร์กพอยต์มันก็ต้องแต่งตัวแบบออกรายการทีวี
น่ารักหน่อยนี่เออ
เออเป็นแบบว่าไม่ได้โชว์อะไรปกติเป็นคนชอบใส่เอวลอยเป็นแบบว่าคือเว้าๆหน่อยอะไรเงี้ย
เออ อืม
ชอบชอบโชว์หุ่นอยู่แล้ว
พี่ก็ชอบพี่ก็ชอบ
อ๋อ <laughs> ชอบดู
ใส่เยอะๆถือว่าทำบุญให้พี่พี่ไหว้เบสล่ะ
ชอบ แฟนที่ผ่านมาทุกคนจะไม่ค่อยชอบให้แต่งตัวโป๊คือพอมีแฟนปุ๊บก็จะไม่แต่ง
มันยุคไหนแล้วเอาจริงๆนะอย่าไปห้ามเยอะรู้ป่ะคือไม่ไม่ดีใจเหรอพี่
อ่า แล้วแล้วพี่ห้ามแฟนไหมตอนอายุตอน
ไม่ห้ามชอบเพราะว่าจะให้เมียไปโชว์ตอนอายุหกสิบเหรอ อาฟเตอร์ช็อกก็เต็มท้องไปหมดแล้วตอนนั้นน่ะในยุคสมัยเนี้ยเขาสวยเขาก็อยากเฉิดฉายนึกออกปะล่ะเอ่
เออ ใช
อมันก็คนละแบบมาคบกับพี่เลยพี่พี่ปล่อยตามสบายเลย
พี่เอมี่คะ หนูไม่เกี่ยวนะคะ
พี่ว่าพี่ว่าแหละอย่าเล่นมุกนี้เลยเดี๋ยวไม่สนุกนะพี่บอก
โอเค
ทำ YouTube มากี่ปีละ
ปีนี้น่าจะเข้าปีที่หก
ตอนนั้นน่ะต้องบอกว่าเบสน่าจะเป็นยุคแรกๆเลยไหม
โอ้แรกเลยค่ะแบบดารายังไม่ได้ทำเลยค่ะ
เราได้รายได้จาก YouTube ได้ยังตอนนั้นเขาเปิดได้ยัง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่หนูเปิดได้ตั้งแต่ปีแรกเลยที่ทำใช่ค่ะ
อ๋อตอนนั้นใช่ไหมเป็นยุคที่แสดงว่ามาเจนสองแล้วที่เปิดรายได้ได้แล้ว
คือเจนแรกเนี่ยก็จะเป็นพี่บี้เดอะสกาวี
อ่า
อาร์โซ ใช่ไหมคะหนูเจนสองก็จะเป็นแบบเก๋ไก่สไลเดอร์
อืมอืม
เอส พี ดี อะไรอย่างเงี้ยใช่
เห็นบอกตอนนั้นที่มาทำเนี่ยจริงๆไม่ใช่เพราะตัวเราอ่ะ
ใช่ค่ะพ่อพ่อบอกให้ทำคือพ่อไปรู้
คุณสมรักคำสิงห์เนี่ยนะ
พ่อไปรู้มาว่าทำแล้วได้เงินพ่อก็เลยบอกว่าเนี่ยทำสิจะได้ได้ตังค์อะไรเงี้ย
ถ่ายเป็นไหมมีมีคนถ่ายให้ไหม
หนูก็ใช้โทรศัพท์ตัวเองค่ะถ่ายน้องชายเตะบอล
จริงๆก็โบ๊ทมาก่อนเบสนะเว้ย
ใช่
โบ๊ทมีคนดูมากกว่าเบสตอนนั้นตอนนั้นเบสเป็นเป็นอยู่เบื้องหลังใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่เป็นคนถ่ายเป็นคนตัดต่อคือเราไม่กล้าแสดงออกที่จะมาอยู่หน้ากล้องตอนนั้นอะก็เลยให้น้องชายเป็นคนแบบนำเป็น
ใครเป็นคน
เอ็ม ซี
ตอนนั้นคือเราไม่ใช่ feel นี้หรอ
ไม่ ยังไม่แบบไม่ได้กล้าขนาดนี้
ขี้อายไหม
มันไม่ได้ขี้อายแต่ว่าไม่รู้จะพูดอะไรอะไรเงี้ยคิดว่าน้องชายมีจุดขายมากกว่าเพราะว่าเขาเตะบอลก็เป็นร้องเพลงก็เป็น
อืม ก็เลยให้น้องชายไป
ใช่ใช่ค่ะ
คลิปแรกออกมาโหเป็นล้าน
เป็นน้องชายร้องเพลงใช่ค่ะ
เออ ตอนที่มาทำ YouTube เห็นบอกว่าเป็นช่วง dark ครอบครัวคำสิงห์เหรอตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ใช่ สิบแปดค่ะคือหนูทำมาได้ประมาณสองปีค่ะแล้วบ้านก็ล้มละลายสองปีนั้นคือเหมือนเราก็เริ่มเริ่มได้เงินเดือนที่มากพอและที่เราจะแบบว่าไปซื้อบ้านใหม่หรือแบบไปเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยหนูไม่รู้นะว่าพ่อไปทำอะไรที่รู้เลยว่าหนักก็คือต้องย้ายบ้านแล้วเราจะต้องจ่ายค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ยแล้วเราดูเงิน
อืม
YouTube เราอะตอนนั้นมันก็แบบหลักแสนอะไรเงี้ยแต่ว่าจ่ายค่าน้ำค่าเช่าบ้านค่านู่นค่านี่คือก็หมดแล้วอะไรเงี้ยเราแบบ
เดี๋ยวนะต้องย้ายบ้านหมายความว่าไง
ก็คือเหมือนบ้านบ้านบ้านที่อยู่อะค่ะก็คือมีคนมามาซื้อต่อแล้วอะมีเจ้าของใหม่คือประมาณเนี้ยคนที่เป็นเจ้าของบ้านคนใหม่เนี่ยเขาก็มากดออดหน้าบ้านบอกว่าอาทิตย์หน้าเขาจะเข้ามาในบ้านนี้แล้วนะให้เราย้ายออกอะไรเงี้ย
อยู่ๆก็คือเราต้องออกจากบ้านเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่เหมือนบ้านโดนขายอะไร
ขายทอดตลาดก็ไม่สามารถทำธุรกรรมการเงินอะไรได้เลย
ใช่ค่ะพ่อกับแม่เลยทั้งพ่อทั้งแม่เลย
ตอนนั้นทำจริงร้องไห้ปะ
ตอนที่ย้ายบ้านไม่ได้ร้องแต่ว่าหนูร้องตอนที่เราอะอยากได้รองเท้าผ้าใบคู่หนึ่งราคาสามพันสี่พันประมาณเนี้ยแล้วเราไม่มีตังค์ซื้ออะ
อืม ตอนนั้นมีเงินอยู่ในบัญชีเท่าไหร่
ทั้งบ้านเลยนะ
อืม
มีอยู่หมื่นกว่าบาทและถ้าเราซื้อรองเท้าอะเราจะไม่พอใช้แบบจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ยเรามาเช่าบ้านมันต้องจ่ายค่ามัดจำค่านู่นค่านี่เป็นเป็นแสนอยู่แล้วแล้วเงินในบัญชีมันก็เลยเหลือแบบหมื่นกว่าบาทซึ่งเราต้องใช้ต่อแบบค่ากับข้าวค่าน้ำมันรถไปเรียนอะไรเงี้ยเพื่อจะถึงสิ้นเดือนเพื่อรอเงิน
อืม
YouTube เข้ามาใหม่อะอยากได้รองเท้า ตอนนั้นอะแล้วไม่มีตังค์ซื้อคือซื้อได้แหละแต่ว่าถ้าซื้อแล้วมันกลัวตังค์ไม่พอ
อืมตอนนั้นไม่มีใครดูแลหนูเลยใช่ไหมก็คือเราคนเดียวที่
ใช่ใช่ค่ะ
ที่ต้องต้องรับภาระตรงนี้
ใช่ใช่เพราะว่าพ่อกับแม่ก็ไม่ได้มีรายได้ตอนนั้น
ถามจริงเบสแล้วตอนนั้นไปคุยกับใครว่ากำลังใจมาจากไหนหรือว่ามันทำยังไงที่แบบบางคนนี้
พี่ซีเชื่อไหมหนูพูดตลอดเลยทุกเรื่องหนูอยู่กับตัวเองหนูไม่เคยร้องไห้แบบต่อหน้าพ่อแม่หรือว่าเพื่อนหรือว่าแฟนเลยนะคือหนูอยู่กับตัวเองเลยแล้วก็ทำมันต่อไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้คาดหวังว่าแบบจะต้องรวยขึ้นจะต้องสำเร็จจะต้องอะไรเงี้ยแค่รู้สึกว่าเออก็ทำหน้าที่เราตรงนั้นอะต่อไปอะไรเงี้ยก็ตัดคลิป YouTube ถ่ายคลิป YouTube ไปเรียนหนังสือใช้ชีวิตอยู่แค่นี้ค่ะวนๆ
อืม อืม กี่ปีที่แบบจัดการเรื่องปลดหนี้ทุกอย่างที่แบบเคลียร์แล้ว
ปีเดียวหนูเช่าบ้านปีเดียว
ขนลุกเลยอะ
จริงปีเดียวค่ะแล้วก็พอตอนนั้นสิบแปดใช่ไหมคะสิบแปด สิบเก้าแล้วพอยี่สิบปุ๊บเนี่ยหนูก็ไปซื้อบ้านล่าสุดสามสิบล้าน
เชี่ยโคตรเท่เลยอะเฮ้ยปรบมือให้เลยนะจริงๆไม่ง่ายนะเว้ยอันนั้นคือคิดว่า
ขอบคุณค่ะ
suffer แล้วนะเราก็ผ่านมาได้เพราะไม่มีคำว่าครอบครัวเนาะแต่พอเข้ามาเป็นยูทูบเบอร์ทีนี้มันมีความดราม่าอะไรต่างๆนู่นนี่นั่นเข้ามาอีก
คือดราม่าเนี่ยน่าจะมาเพราะว่าเนี่ยแหละตอนที่เรามีความรักเข้าวงการด้วยเล่นละครอะไรเงี้ยมันจะช่วงปีที่แล้วอะไรเงี้ย
อืม ลองคิดดูในการที่แบบใครก็ไม่รู้อ่ะมันด่าเราทุกวันอ่ะว่าเราทุกวันอ่ะว่าว่าเธออย่างงู้นเธออย่างนั้นฉันไม่ชอบเธอไม่เห็นสวยเลยไม่เห็นเก่งเลยหมั่นไส้ว่ะนู่นนี่นั่นเอาจริงๆนะลองดูลองให้คนข้างๆก็ได้ลองด่าดูอ่ะหมั่นไส้เด้อหรือคนข้างบ้านมาด่าเฮ้ยอย่าเปิดเพลงเสียงดังดิเรายังโกรธเลยอ่ะ
อืม เออเรายังหงุดหงิดเลยใช่ไหม
เออแล้วมันเป็นยังไงเบสตอนนั้นมันเป็น
หนูก็อยู่กับตัวเองเหมือนเดิม
อีกแล้วเหรอ
วิธีเดิมค่ะพี่ซี
แล้วไม่คิดจะคุยกับพ่อกับแม่อะไรมั่งเหรอ
ไม่หนูแบบ
หรือว่าคนนั้นเขาเขาไม่ช่วยเลยลูกเฮ้ย อย่าไปคิดมากเลยลูก
เออพ่อหนูก็จะชอบพูดอย่างนี้นะอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมากเขาก็บอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกแบบเขาก็คอมเมนต์ไปอย่างนั้นแหละโซเชียลก็เป็นแบบนี้ซึ่งแบบมันก็คือคำตอบเดิมๆอะไรเงี้ยเราต้องฮิวใจตัวเองเองคือเราเสียใจเราก็ต้อง
อย่าไปคิดมากเลยลูก
up ตัวเองขึ้นมาฮิวตัวเองขึ้นมาเองอะ
ทำยังไงอะ
อ่านทุกอย่างที่คนเขาด่าอ่านที่คนเขาตำหนิแบบเขาบอกว่าหนูเสียงดังอะไรเงี้ยหนูก็เบาลงอะไรเงี้ยค่ะ
เสียงดังเสียงดังไง
YouTube มันจะ feel แบบสวัสดีค่ะพบกับ Channel คำสิง Family อะไรเงี้ย
ก็ไม่เห็นเสียงดังเลยธรรมดา
แต่มันคือเสียงดังในมุม
พี่ยังแหกปากมากกว่าอีก
ซึ่งถ้าไปดูช่องอื่นอ่ะก็เป็นแบบนี้แต่ทำไมหนูโดนไม่รู้ไง
เป็นพี่ก็เป็น มีคำคอมเมนต์ไหนที่แบบโหดๆที่แบบโหจุกเลยอ่ะ
แต่ตอนนั้นตอนมีความรักแล้วเขาคอมเมนต์ประมาณว่าแบบเหมือนผู้ชายไม่ได้รักเราแล้วแล้วเราแบบยังรั้งเขาไว้อะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
อืม อืม แล้ววันนี้มันข้ามผ่านสิ่งเหล่านั้นกับเรื่องคอมเมนต์ทุกวันนี้ยังมีคนคอมเมนต์ว่าอยู่ไหม
ก็น่าจะมีแหละแค่ไปอ่านคอมเมนต์ที่ดีกว่าแค่นั้นเอง หนูก็เลยแบบรู้สึกว่าเออข้างในเราคงแบบเก่งได้ด้วยแข็งแรงขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง
เออเออเข้าใจ วันที่ทุกอย่างลงตัวแล้ววันที่เดินไปซื้อบ้านสามสิบล้านมันเป็นไงความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ตอนนี้หนูไม่ได้แบบแอบแอนะพี่ซีหนูก็ยังเฉยๆอยู่เลยหนูไม่ได้แบบ
อ่า ไม่ภูมิใจเหรอวะหรือว่าอะไร
หนูไม่ได้แบบมาพูดแบบเฮ้ยทุกคนหนูมีบ้านสามสิบล้านนะคะกำลังแต่งหนูไม่เคยพูดอย่างนี้เลยนะป้าอาจจะถ่ายลงใน YouTube ว่าเนี่ยบ้านเบสนะคะเป็นอย่างนี้อย่างนั้นราคาเท่านี้เท่านั้นแต่ว่าไม่ได้แบบว่าเห่ออะไรขนาดเราก็กลัวคนแบบหมั่นไส้ไง
อืม เออ ไม่คิดพ่อกับแม่เป็นไง
โอ้อันนั้นโม้เลยค่ะพ่อโม้
โอ้ไม่ต้องมีบ้านสามสิบล้านก็โม้อยู่แล้วโดยปกติ
ใช่โม้เลย
เป็นไงเป็นไงแม่
มันมันมันปลื้มอะค่ะมันปลื้มยิ่ง ยิ่งกับพ่อนี่ยิ่งแบบเขาภูมิใจอะเนาะ
เขาโม้ขนาดไหนแม่
โอ้ยทุกวันทุกวัน
รำคาญบ้างไหมถามจริงแม่
เขาบอกว่าเหมือนการโม้ของเขาเหมือนอวยพรลูกอะแล้วลูกก็จะได้ไปตามที่เขาโม้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ้ยมันเป็นเรื่องจริงนะ
มันเป็นใช่ค่ะเขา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 เชื่ออย่างนั้น
มันเป็นพลังจักรวาลด้วยคือมันต้องพูดมันต้องเชื่อจริงๆไม่ได้พูดเรื่อยเปื่อยนะ
ใช่ใช่ ใช่เขาบอกอย่างลูกเก่งอ่ะเห็นไหมลูกผมเก่งอ่าเก่งจริงๆอะไรเงี้ย
แต่มันเก่งแต่เก่งเบสเก่งจริง
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ยอมรับเลยขอให้แบบเจริญเจริญเพราะว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าเป็นดูแลพระในบ้านแล้วอะตอนนี้นอกจากยูทูบเบอร์แล้วเป็นไงเป็นศิลปินแล้ว
สาธุค่ะ อ่าเพิ่งเล่นละครในช่องวันได้
อ้าว
ได้สองปีแล้วค่ะ
ตอนนี้จะมีละครใกล้เราเนี่ยปะ
ที่ถ่ายอยู่ก็มีออนอยู่นะ
ตอนนี้ใช่ไหมตอนนี้เลยเรื่อง
ใช่เรื่องเรื่องตำย่าบอกตอนหนึ่งทุ่มช่องวัน
จริงๆแล้วเบสเป็นคนยังไงกันแน่ไง
ต้องขอบคุณ YouTube ที่ทำให้เราแบบกล้าแสดงออกแล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างเป็นคือหนูก็ไม่ได้ร้องเพลงเป็นแต่พอมาทำ YouTube ก็ต้องร้องให้เป็นพอทำ YouTube ปุ๊บก็ต้องเต้นเป็นเต้น cover เกาหลีเต้นแบบเต้น
เต้นไหม ไหนดูดิเอามาสักจังหวะหนึ่งดิว่า
ตอนตรงนี้เลยเหรอ
ไปนอนสักตื่นหนึ่งก่อนแล้วค่อยเต้นก็ได้ก็ต้องตรงนี้ดิ
ไปดูในคลิปได้ปะ
แค่ทำอะไรก็ไม่ทำแล้วเลย
บูมบายะตืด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 ยายายาบูมบายะตืดตืดตืดยายายา
เอ้ย
ยา
เอ้ยแม่พอแบบคนโสดมันทำอะไรมันดูดีไปหมดเลยนะเนี่ย ครั้งต่อไปนะเพราะหน้าเรื่องแบบว่าจะกลัวไหมจะกลัวผู้ชายไหมจริง
ไม่กลัวก็เหมือนที่หนูบอกว่าผ่านทุกอย่างมาได้อะเพราะว่าความรักจากครอบครัวความรักจากเพื่อนบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเด็กอยู่ไม่ต้องรีบมีก็ได้แต่ว่าสำหรับหนูอะถ้าเรามีคนรักมันก็เหมือนมีกำลังใจในการทำงานหรือว่าผ่านอุปสรรคต่างๆในชีวิตนะหนูก็เลยไม่ได้กลัวค่ะ
อืมอืม อืม เป็นคนคลั่งรักไหม
ข้างรัก
คลั่งรักขนาดไหนที่บอกคลั่งรักนี่คือยังไงเราแบบยังไง
คือคือถ้ามีแฟนก็คือเพื่อนไม่เห็นหน้าพ่อกับแม่ก็ไม่เห็นหน้าหายไปเลย
ลูกกตัญญูเหลือเกินเปย์ไหม
ก็เปย์นะ
เล่าหน่อยเล่าหน่อยเรา feel ไหน
ถ้าไปเดินห้างด้วยกันแล้วเขาบอกว่าเขาอยากได้เสื้อตัวเนี้ยอะอย่างเสื้อหลุยส์วิกตองอย่างเงี้ยหนูก็ซื้อให้นะ
อืม อันนี้เสื้อเมียพี่ไม่ค่อยมีอะไรพี่เอาของเมียมาใส่หมดเลย
แล้วใส่ด้วยกันได้
ใส่ด้วยกันได้แต่บางอันก็ไม่ได้หรอกกางเกงในก็ใส่ด้วยกันไม่ได้
ใช่ใช่
เป็นคน skinship ไหม
ก็ชอบให้อยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ย
ยังไงลองดูที่ลองทำดูดิทำดูดิ
พี่มี่
พี่ไหว้ละสมมติสมมติ
หนูก็จะแบบว่าทำไมต้องไกลหนูด้วยแล้วหนูก็จะแบบว่าชอบให้อยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย
เอาเป็นสาย skinship อย่างนี้เหรอเป็นคนแบบว่ามุมิตะมุตะมิ
ใช่ใช่ ใช
ใช่ไหม่เราก็ต้องเป็นคนปัญญาอ่อนนะในเวลาอยู่กับแฟนนะ
มากหนูจะแบบ
เหรอ
อย่างเงี้ย
เป็นอะไรเบส แล้วเวลาถ้าสมมติถ้าทะเลาะอ่ะเสียงมันจะเป็นยังไง
หนูจะยอมแฟน
ไม่สนุกเลยอ่ะ
<laughs> หนูจะให้เกียรติแฟนเลย
ไม่ไม่ก็ต้องมีเรื่องคุยอ่ะเบสพี่ว่าคลิปล่าสุดเนี่ยไม่ชอบอ่ะไม่ feel เลยอ่ะ
พี่ไม่ชอบตรงไหนอะหนูตัดออกให้
พี่ไม่ชอบหนูพี่ไม่ชอบหนู
หนูก็ชอบ feel เลยนะ หนูก็ชอบ feel เลยเวลาทะเลาะกับแฟนเราให้เกียรติเขาตลอดหมายถึงว่าหนูจะชอบให้เกียรติคนรักว่าโอเคเนาะเราจะคิดไปในทิศทางเขา
เบสไปบวชชีปะ
เราก็มีมุมงี่เง่าของเราก็คือเราจะแบบขี้หวง
เออยังไงยังไงไง
ก็ไม่ชอบให้แบบคุยกับคนอื่นอะไรเงี้ย
เบสก็พี่ต้องทำงานน่ะเบสจะไม่ให้พี่คุย
ไม่แต่พี่ไม่แต่พี่ไม่ต้องคุยก็ได้นี่
ก็เกินไปบางทีเราก็ต้องแบบพูดคุยอะไรอย่างนี้ไหม
อ่ะพูดคุยได้แต่ว่าในแชทห้ามคุยต่อ
แล้วเบสมาเช็คโทรศัพท์พี่เหรอ
อ้าวเราเป็นแฟนกันไหมดูไม่ได้
นี่เสียงนี้จริงไหมเนี่ย ยิ้มปะ
ก็ไม่ยิ้มหรอกก็แบบว่าเอออ้าวเป็นแฟนกันแล้วทำไมดูโทรศัพท์ไม่ได้อะ
มาแล้วแสดงว่าคนที่เข้ามาต้องเข้าใจเบสว่าเบสเป็นคนขี้หวงนะ
หนูว่าถ้าเข้ามาจะรู้ว่าแบบจริงๆอะชิลมากแต่ว่าถ้าแบบคุณรู้ว่าประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้น่าจะคบกันได้ยาวเลย
อะไรประมาณนี้ประมาณนี้คืออะไร
ก็คุยกับเพื่อนผู้หญิงได้ประมาณนี้รู้จักคนคนนี้ได้ประมาณนี้ทำสิ่งนี้ได้ประมาณนี้คือรู้กันและกันหนูว่าน่าจะคบได้ยาว
อืม อืม อย่างนี้ต้องคุยให้จบก่อนปะ
หนูบอกตลอดหนูบอกตั้งแต่แรกเลยที่คบ
ผู้ชายที่เข้ามาตอนนี้ character ต้องเป็นไงเปิดไหมแม่เปิดไหม
สูงกว่า
แม่ไม่
แม่ไม่เปิดแม่ไม่ให้มีอ่ะ
พอแล้ว
ไม่แต่หนูว่าถ้าหนูมีพ่อกับแม่หนูก็เข้าใจอยู่แล้วใช่ค่ะ
ไม่ว่า ไม่มีสปงสเปคอะไรเลยเหรอ
ก็ก็สูงกว่าแล้วก็เป็นรุ่นพี่ชอบรุ่นพี่
ถ้ารุ่นลุงนี้ได้ <laughs> สูงกว่าอายุมากกว่าแล้วอะไรอีก
ไม่เจ้าชู้
ผู้ชายไม่เจ้าชู้ก็เหมือนงูไม่มีพิษพ่อเจ้าชู้ไหมล่ะ
เจ้าชู้
แน่แม่
แต่มันต้องมีแหละไม่เจ้าชู้อ่ะ
ก็ใช่ไงมีพระพระ
แสดงว่าพี่ซีก็เจ้าชู้
พี่ไม่เคยพูดว่าพี่ไม่เจ้าชู้ถ้าพี่คบใครพี่คบพี่ก็ไม่มีแล้ว
ไม่คุยไม่คุยแบบ
ไม่ไม่เคยจริงๆในอดีตนะในอดีตนะเอ้ยไม่ใช่ในปัจจุบันนี้นะไม่ได้พูดถึงอดีตนะ ขอแค่แบบไม่เจ้าชู้อย่างเดียว
ใช่คือยังไงก็ได้ไม่มีเรื่องผู้หญิงพอ
วันนี้พี่จะเป็นแฟนใหม่เบสแล้วพี่อยากรู้โทรหาพ่อที่พ่ออยู่ไหน
อีกแล้วอีกเหรอเป็นแฟนอีกแล้ว
พี่จะเป็น
เขาจะรับหนูปะ โอ้โหเสียง ฮัลโหลพ่อตอนนี้มีผู้ชายมาจีบอะ เขาอยากคุยกับพ่ออยากแนะนำตัว อ่ะอ่ะนี่คนนี้คนนี้
กราบสวัสดีครับคุณพ่อครับ คือตาก็มองไม่เห็นอยู่แล้วนะ พี่บาส ผมจะจีบน้องเบสได้ไหมเนี่ย ไอ้แล้วถ้าเกิดมีผู้ชายมาผู้ชายคนอื่นมาจีบลูกสาวนี่ให้ไหมเนี่ยตอนนี้
ยังยังยังไว้พักก่อน
พักก่อนเหรอ
ไม่พ่อไปพักก่อน
พ่อ พี่บาสขอบคุณมากพี่
ครับผม
ไหนยิ้มนี่ยิ้มชูสองนิ้วหน่อย ผมโม้หรือเปล่าผมไม่ได้โม้ ไม่เป็นวันดีครับอะไรหรอกผมไม่ได้โม้พูดดิพี่ โอ้ไปไปไหนก็ไป เขาเสียงดังอ่ะแม่ฟังไม่ได้ยินพี่เป็นคนรักพี่บาสมากนะชอบแกแกเป็นคนน่ารักแต่เป็นคนแบบเล่นเจ็บอ่ะเจอที่ต่อยท้องที่เจ็บนะ
คือเขาอะออมแรงแหละแต่กระดูกเขามันแข็งไง
เขาไม่รู้เนาะ
เขาไม่รู้ว่าแบบอันนั้นคือยังเจ็บอยู่นะเออ
เออ ต่อยมวยไหม
ต่อยค่ะตอนเด็กพ่อให้เป็นนักมวยเลยนะตอนเด็กอะ
จริงหรือเปล่า
ใช่แบบให้หนูแบบเป็นนักมวยหญิงเลยแล้วแม่บอกว่าไม่ได้นี่ลูกสาว
เนท พี่จะมาจีบ ไหนยังไงสิต่อยจริงเจ็บจริงป่ะป่ะ
อันนี้มาจีบแบบทรงนี้เหรอเป็นเพื่อนสาวดีกว่าเนี่ยทรงเนี้ย
ไหนต้องต่อยผ่านดิ
ต่อยเนี้ยต่อยใคร
จะเตะหนักกว่า
แต่เตะหนักกว่า
ใช่
นั่นแน่
เตะ
แม่แล้วแม่ได้เคยใช้กับพ่อมั้งไหม
ไม่ได้ใช้อ่ะใช้แต่ลูกถีบ
นี่ ตอนนี้สรุปเลยว่าโสดอะไรยังไงไหมอ่ายังไงจะมาจีบ
ใช่โสดค่ะแล้วก็ก็เข้ามาได้ค่ะแต่ว่าตอบไม่เลย <laughs> คือหนูเป็นคนที่แบบถ้าไม่รู้จักเลยอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะตอบว่าอะไรรู้จักหรือคุ้นๆอะไรเงี้ยก็ทักมาได้
อ่ะขอบคุณน้องเบสครับขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากจริงๆอยากคุยด้วยนานๆมากกว่านี้จริงๆพี่แบบแม่มานั่งคุมมันนี้ไม่กล้าถามเลยอ่ะ
ถามได
ไม่เอาพี่ไม่ถามแล้วร้องเพลงด้วยกันหน่อย
้ ได้ค่ะ
ร้องเพลงอะไร
หยดน้ำตา
รู้ไหมเนี่ยว่าเพลงนี้มันร้องยากเนี่ย
รู้ค่ะก็เลยอยากร้องเพราะว่าพี่ซีอ่ะร้องเพลงเพราะแล้วก็เลยคิดว่าเอาท่อนที่ยากให้พี่ซีหรือร้องท่อนง่ายๆ
พี่ไม่ได้ร้องเพลงเพราะพี่ไม่ได้ร้องได้ทุกเพลงพี่ร้องได้บ้าง
พี่ซีอ่ะร้องเพลงเพราะ
ใช่เบสไม่ได้คนแรกที่พูดแบบนี้พี่โคตรเก่งคือพยายามแล้วที่จะแบบกดแล้วนะ
เออ
ไม่ลงไม่รู้ทำไง
เออ
ไปเหอะไปร้องเพลงเลยเดี๋ยวคนมันไส้นี่วันหลังเดี๋ยวมาอีกนะได้ปะ
เดี๋ยวพาหนูไปเจอพี่เอมี่ด้วยนะ
ทำไมทุกคนพูดอย่างนี้หมดเลยไม่มีใครอยากมาเจอพี่เลยทำไมอยากเจอเมียพี่
พี่เอมี่ตลกอ่ะ
สาวๆเนี่ยไอพี่มี่เนี่ยขี้หึงเหมือนกันนะ
เห็นไหมผู้หญิงขี้หึงหมด
ก็ธรรมดา
อ่ะใช่พี่ชอบส่งข้อความคุยกับเพื่อนในไลน์กลุ่มจนพี่เอมี่แบบสั่งปิดแชทใช่ปะ หนูเห็น
ไปไปไปร้องเพลงดีกว่าอีตัวนี้อยู่นานไม่ได้แล้วขอบคุณมากค่ะเบสขอบคุณมากน่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วไม่ได้คิดถึงเธอทุกครั้งที่ตื่นและไม่ได้ฝันถึงเธอทุกทุกคืน
ก็คิดว่าดีขึ้นแล้ว จนบังเอิญที่เราได้มาพบเจอ เหมือนว่าวันนี้น้ำตาฉันจะไหล
อยากหยุดมันเอาไว้ที่ดวงตาจะไม่ให้มันไหลลงตรงหน้า
ต้องทำไงเมื่อเธอนั้นหันมาได้แต่มองขึ้นฟ้า
หยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไปก่อนและอยากจะร้องค่อยร้องให้หมดใจ
น้ำตา ช้าลงหน่อยเพราะฉันยังไม่กล้า ให้เธอได้รู้ว่าที่แล้วมา ไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉันลืมเธอ คงเป็นเพราะแรงโน้มถ่วง ที่ทำให้น้ำตาฉันร่วงหล่นลงมาแตกสลายลงไป อย่างที่ฉันแตกสลายไปทั้งหัวใจ ก็ไม่ต้องบอกที่เป็นอย่างนี้เพราะเป็นเพราะใคร ฉันไม่โทษหรอกที่เธอทำให้ฉันต้องเสียใจ
แค่ในตอนนี้ก็ยังเป็นฉันที่ลืมไม่ได้เหมือนเดินมาตั้งไกลสุดท้ายเดินกลับไปเริ่มใหม่
อยากหยุดมันเอาไว้ที่ดวงตา จะไม่ให้มันไหลลงตรงนั้น
ต้องทำไงเมื่อเธอนั้นหันมาได้แค่มองขึ้นฟ้าหยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไปก่อน และอยากจะร้องให้ร้องให้หมดใจ
น้ำตา ช้าๆลงหน่อยเพราะฉันยังไม่กล้า ให้เธอได้รู้ว่าที่แล้วมา ไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉันลืมเธอ นะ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  นะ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  นะ นะนะ นะ นะ นะ
หยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไปก่อน และอยากจะร้องให้ร้องให้หมดใจ
น้ำตา ช้าๆลงหน่อยเพราะฉันยังไม่กล้า ให้เธอได้รู้ว่าที่แล้วมา ไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉันลืมเธอ
วันนี้ขอบคุณสถานที่ครับ Blue Bell นะครับอยู่ที่ Bond Street เมืองทองธานี ข้างล่างเนี่ยจะเป็นคาเฟ่นะครับจะมีขนมมีเค้กมีของหวานนะครับมีน้ำดื่ม แล้วก็มีอาหารให้ทานด้วยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว แต่ข้างบนนะครับตอน ห้าโมงถึงเที่ยงคืนเนี่ยชั้นสองเนี่ยเขาจะเปิดเป็น Blue Bell Theater นะครับก็จะเป็นผับเป็นบาร์เลยนะฮะร้านสวยมาก decorate แบบเก๋ๆเท่ๆนะครับก็มาเช็คอินกันได้มา hang out กันได้นะครับที่นี่วันนี้ต้องขอขอบคุณจริงๆครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่เราได้ถ่ายทำครับแวะเวียนเข้ามาครับเช็คอินเลยที่นี่เลยครับขอบคุณมากครับ